มีเพื่อนคนหนึ่งเป็นข้าราชการผู้ใหญ่ก็คงระดับอธิบดีแล้ว เป็นคนที่มีความรู้แล้วเก่ง ได้รับเชิญให้ไป บรรยาย ในที่ต่างๆ ไม่ใช่เฉพาะในหน่วยราชการนะ แต่ว่าใน ภาคเอกชน ที่เรียกว่า ทั่วประเทศ แต่ว่างานราชการก็ไม่ทิ้ง แกเป็นคน ที่เรียกว่าไม่ค่อยพิถีพิถันเรื่องการแต่งกายเท่าไหร่ ออกจะเป็นนักวิชาการ เวลาไปทำงานก็ ภรรยาก็มักจะคอยคอยดูนะ เรื่องการแต่งกาย แกเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบหวีผมเท่าไหร่ เพราะว่าผมไม่ค่อยยาวอยู่แล้ว บางทีภรรยาก็ต้องคอยทักคอยท้วงให้หวีผม มีวันหนึ่งนะก็แกก็จะไปทำงานเหมือนเคย ก่อนจากจากบ้านภรรยาก็ ทักเรื่องผมนะบอกว่าให้หวีผมสักหน่อย วันนั้นปรากฏว่าแก เกิดอารมณ์ไม่ดีไงไม่ทราบนะก็เกิดฉุนขึ้นมาในใจ นึกขึ้นมาในใจเลยว่าเนี่ย มึงเป็นใครนะกูเป็นวิทยากรระดับประเทศมึงเป็นใครทำไมถึงทำกับกูอย่างนี้นะ นึกขึ้นมาในใจโพล่งขึ้นมาเลยแต่ว่า ยังดีที่มีสติทันนะ ก็เลยไม่พูดออกไป ลองนึกดูว่าถ้าพูดออกไปนี่จะ คงเป็นเรื่อง เพราะว่า ภรรยาก็ไม่ได้ต่อว่าอะไรเพียงแค่ แนะนำให้ ให้หวีผมนะ เรื่องนี้แกก็ เก็บไว้ในใจนะ แต่ตอนหลังก็เห็นเป็นเรื่องตลกก็เอามาเล่าให้ฟังนะว่าเนี่ย ไอ้ตัวกูนี่มัน มันน่ากลัวแค่ไหนนะ เวลา เพียงแค่ถูกทักถูกท้วงนิดหน่อยเนี่ยก็ขึ้นมาเลยนะ ไอ้ความเป็นตัวกูว่าเป็นวิทยากรระดับชาตินี่มันก็ คอยที่จะโผล่ขึ้นมา แม้กระทั่ง ใน เวลาอยู่กับบ้าน เวลาอยู่กับภรรยาก็ยังหาช่องโผล่ขึ้นมาได้ไอ้ตอนที่แกมีความรู้สึกโกรธภรรยาแล้วเกิดความรู้สึกว่ากูเป็นวิทยากรระดับชาติเนี่ย อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการลืมตัวอย่างหนึ่งนะ เมื่อวานนี้ก็ได้พูดถึงว่าลืมตัวนี่มันหมายถึงการที่ ไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่หรือว่าไปเผลอทำในสิ่งที่ไม่ควรทำหรือว่าเผลอ ไม่ทำในสิ่งที่สมควรจะทำ แต่ความลืมตัวนี่ยังอีกในความหมายที่ลึกที่สุดก็คือ การไป เผลอปล่อยให้ตัวกูมันขึ้น ลืมตัวเมื่อไหร่ก็มีตัวกูเมื่อนั้นนะ มันแปลกนะ มีตัวกูก็เพราะลืมตัวนะ แต่พอรู้ตัวเมื่อไหร่ไอ้ตัวกูก็หายไป ความรู้ตัวนี่มันไม่ได้ใช่ทำให้ตัวกูนั้นเพิ่มขึ้นนะ แต่กลับไม่มี แต่ลืมตัวเมื่อไหร่ตัวกูมันก็ ชูคอขึ้นมาเลย แต่ถ้าเกิดว่ามีสติทันตามมาก็ ก็จะช่วยให้ตัวกูนี่มันไม่อาละวาดมากนะ พอมันโผล่ขึ้นมาแล้วมีสติทันก็ มันก็หายไป แต่ว่า ถ้าจะดีให้ดีกว่านั้นก็คือว่า ไอ้ตอนที่ มีผัสสะนะเกิดได้ยินเสียงหรือเห็น ภาพเห็นรูปเนี่ย ถ้ามีสติทันไงตอนนั้นเนี่ยตัวกูมันก็ไม่ได้ช่องที่จะโผล่ขึ้นมาได้ แต่เมื่อไม่มีไม่มีสติมันเกิดความหลงขึ้นมา ตัวกูก็ โผล่คอขึ้นมาเลย มีตัวกูก็เพราะหลงนะ หรือว่าลืมตัว เพราะจริงๆแล้วตัวกูมันมันไม่ได้มีอยู่จริงนะ เป็นเพราะลืมตัวนะมันถึง เผลอปรุงแต่ง ตัวกูขึ้นมา อันนี้เป็นความจริงที่คนไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ว่าไอ้ตัวกูนี่มันไม่ใช่มีอยู่จริง แต่มันสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมา แต่ว่าเราปรุงแต่งจนมันเป็นปกติไปแล้วนะเลยคิดว่ามันเป็นความจริง แต่เราลองสังเกตดูไอ้ตัวกูเนี่ยนะ ถ้ามันมีจริงก็ต้องมีตัวเดียว แต่ว่า ในความรู้สึกของเราเนี่ยตัวกูนี่มันมี หรือตัวฉันนี่มัน มีหลายฉากเหลือเกิน เวลาอยู่กับลูกก็ ตัวกูคนตัวกูผู้เป็นแม่ก็เกิดขึ้น เวลาอยู่กับสามีตัวกูผู้เป็นภรรยาก็มาแทน เวลาอยู่กับฝรั่งตัวกูผู้เป็นคนไทยก็ ชูคอขึ้นมา นั่นก็เรามันมีตัวกูหลายฉากหลายด้านเหลือเกิน ทั้งตัวกูที่เป็น ลูกน้องตัวกูที่เป็นเจ้านาย และแต่ละอันมันก็แสดงอาการไม่เหมือนกันนะ เช่นเวลา ตัวกูผู้เป็นลูกน้องเกิดขึ้นนี่มันก็สงบนะสำรวม เจ้านายว่าอะไรก็ทำตาม แต่เวลาอยู่กับลูกน้องนะตัวกูผู้เป็นนายก็ขึ้นมานะก็นี่ก็จะใช้อำนาจแสดงอำนาจกับลูกน้องก็มี กลายเป็นคนละเรื่องไปเลยนะ อยู่กับเจ้านายนี่สงบเงียบยิ้มนะ เรียบร้อยพูดจาสุภาพนะ แต่พออยู่กับลูกน้องนี่ กลายเป็นคนละคนเลย อันนี้เรียกว่ามัน มีหลายตัวกูนะ คนคนหนึ่งนี่มีหลายตัวกู และถ้ามันถ้าตัวกูนี่มันมีจริงมันเป็นของแท้ของจริงก็ต้องมีอันเดียว แต่ทำไมมันมีหลายอันเหลือเกิน และแต่ละคนนี่ก็มีหลายตัวกูนะ แม้แต่พระนี่ก็มีหลายตัวกู บางขณะก็เป็น เป็นพระความรู้สึกเป็นพระในบางขณะก็ เป็นคนไทย บางขณะก็เป็น คนอีสานหรือคนกรุงเทพ บางขณะก็เป็น อาจารย์บางขณะก็ตัวกูผู้เป็นศิษย์ก็ เด่นขึ้นมา และบางทีมันก็ขัดแย้งกัน อย่างเช่น พระบางรูปนี่นะ ไปดูโทรทัศน์ไม่มีการแข่ง ถ่ายทอดสด นักชกไทยขึ้น ชิงเหรียญทอง กับนักชกคิวบา พอดูไปดูไปนี่เริ่มออกอาการเริ่มออกหมัดออก ออก ออกศอกนะออกหมัดนะไม่ไม่ศอกนะออกหมัด ตาม นักชกไทยที่ เห็นทางโทรทัศน์ นะบางทีก็มีเสียงออกมา เพราะว่ากำลังเชียร์กำลังลุ้น ให้ นักชกไทยได้เหรียญทองไอ้ตอนนั้นเนี่ยก็ลืมตัวไปแล้วล่ะลืมตัวไอ้ไอ้ตัวกูทุกผู้เป็นพระนี่มันหายไปแล้ว มันมีแต่ ตัวกูที่เป็นคนไทยนะที่อยากจะเชียร์นักชกไทยด้วยกันให้ได้เหรียญทอง อันนี้มันเรียกว่าไอ้ตัวกูตอนนั้นเนี่ยแสดงพฤติกรรมที่ ตรงข้ามนะกับความเป็นพระหรือแตกต่างจากตัวกูที่เป็นพระเพราะตัวกูที่เป็นพระนี่ก็ต้องสงบสำรวมนะให้ญาติโยมเห็นว่าเราเป็นผู้ที่ มีความน่าเคารพนะแต่เวลา ดู ชกมวยนะ ไอ้ความเป็นคนไทยมันขึ้นมา ลืมไปเลยลืมความเป็นพระไปเลยนะอันนั้นก็เรียกว่าเป็นการลืมตัวแบบหนึ่ง คือลืมความเป็นพระไป เพราะว่าไอ้ตัวกูผู้เป็นคนไทยนี่มันขึ้นมา แต่บางทีถึงแม้จะไม่ได้ดูโทรทัศน์นะแต่ว่าดูแค่ดูข่าวหนังสือพิมพ์ ก็อยากจะลุ้นอยากจะเชียร์ให้นักชกไทยได้เหรียญทองโอลิมปิก แล้วก็อยากให้อีกฝ่ายหนึ่งแพ้ ทั้งทั้งที่ในความเป็นพระนี่ ก็ควรจะมีเมตตากับทุกฝ่ายนะ ไม่ใช่ไป คิดลบ หรือว่าคอยแช่งอีกฝ่ายหนึ่งให้ ให้แพ้นะอันนั้นมันไม่ใช่ วิธีคิดหรือว่าคุณธรรมของพระนะ พระเราก็ต้องมีเมตตา อย่างที่เราสวดอย่างที่เราพิจารณาแผ่เมตตาเมื่อสักครู่สัพเพสัตตา แล้วก็แผ่เมตตาสรรพสัตว์ทั้งหมดไม่ใช่แผ่เมตตาเฉพาะ คนไทย แล้วก็คอย อ่า หรือว่าคิดในแง่ลบกับชนคนชาติอื่นนะความเป็นพระนี่มันไม่มีชาติ ไม่มีชาติ แผ่เมตตาให้ทุกศาสนาทุกเชื้อชาติ ทุกไม่ใช่เฉพาะคนเดียวสัตว์ด้วย แต่พอเป็นคนไทยหรือตัวกูคนไทยมันโผล่ขึ้นมานี่มัน คิดแต่จะนึกถึงแต่คนไทยชาติไทย ชาติอื่นไม่สนหรือว่าถ้าจะด้อยกว่าหรือว่าจะแพ้หรือว่าจะ เจริญต่ำต้อยกว่าชาติฉันยิ่งดีเข้าไปใหญ่อาเซียนนี่ก็ต้องสู้ ชาติไทยไม่ได้นะชาติอื่นในอาเซียนต้องสู้ชาติไทยไม่ได้ อันนี้มันเป็นกิเลสของตัวกูผู้เป็นคนไทยนะซึ่งบางทีมันก็เกิดขึ้น กับพระบ้างกับชีบ้างกับใครต่อใครบ้าง ในเวลาที่ลืมตัวนะ ให้เห็นว่าตัวกูนี่มันมีมันมี หลาย มันมีหลายฉากเหลือเกินมันมีหลายตัวกูในคนคนเดียวกัน แล้วก็บางทีก็มีพฤติกรรมต่างกันผู้หญิง ผู้หญิงชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชีย แค่พูดอย่างนี้ก็มีหลายตัวกูแล้วนะตัวกูที่เป็นผู้หญิงตัวกูที่เป็นอเมริกัน เขามีเคยมีการ ทดลองนะให้ ผู้หญิงเชื้อสายอเมริกัน ชาวอเมริกันเนี่ย ให้ทำแบบทดสอบ ก่อนจะทำแบบทดสอบก็มีการถาม ทีแรกก็ถามว่าเป็นเพศอะไร นะมีพี่น้องกี่คน ชอบแต่งตัวใส่เสื้อสีอะไร เพื่อปลุกไอ้ความเป็นความเป็นผู้หญิงให้เกิดขึ้นเสร็จแล้วทำข้อสอบ อีกทีนึงก็ สัมภาษณ์ใหม่เปลี่ยนไปว่าเป็นคนเชื้อชาติอะไร นะ มาตั้งรกรากตั้งแต่เมื่อไหร่ นะ ชอบอะไรที่เป็นของอเมริกันนะปลุกความรู้สึกเป็นอเมริกัน เชื้อสายเอเชียขึ้นมา แล้วก็ให้ทำข้อสอบ ปรากฏว่าข้อสอบต่างกันต่างกันนะคนคนเดียวกันแต่ทำข้อสอบสองครั้งไม่เหมือนกันครั้งแรกจะทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครั้งที่สองจะทำได้ดี ข้อสอบที่ทำนี่เป็นข้อสอบคณิตศาสตร์นะ ไม่ทำไมคนคนเดียวกันแต่ทำข้อสอบคล้ายๆกันแต่ผลได้ไม่เหมือนกันเพราะว่าตอนแรกนี่ พอถูกปลุกตัวกูผู้เป็นผู้หญิงขึ้นมาก็จะรู้สึกว่าผู้หญิงไม่ค่อยเก่งหรอกเรื่องคณิตศาสตร์นะ ใครๆก็คิดแบบนั้นก็เลยทำไม่ค่อยดี แต่พอไปปลุกตัวกูผู้เป็นอเมริกันเชื้อสายเอเชีย ซึ่งเป็นที่เลื่องลือว่าเรื่องคณิตศาสตร์นี่เก่ง ปรากฏว่าทำคณิตศาสตร์ได้คะแนนดี นะสองคนคนหนึ่งมีสองตัวกูอยู่ด้วยกันสุดแท้แต่ว่าจะปลุกอะไรขึ้นมา ซึ่งก็เป็นเรื่องปรุงแต่งทั้งสิ้น แต่ว่าเราไปคิดว่าจริงไง และเพราะเหตุนี้แหละนะเวลาเวลา พอไปยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้เข้าเนี่ยพอลืมตัวเมื่อไหร่ นะมันก็จะโผล่ขึ้นมา สุดแต่สุดและสุดแท้แต่สถานการณ์ว่าจะเป็นเรื่องอะไร บางทีก็ตัวกูผู้เป็นพระก็โผล่ขึ้นมา โดยเพราะเวลาไม่มีสตินี่มันก็จะโผล่มาได้ทั้งนั้น หลวงพ่อพุทธฐานิโยท่านวัดอดีตเจ้าวัดวัดป่าสารวันท่านก็มรณภาพไปนาน เมื่อสักสมัยที่ท่านยังหนุ่มท่านเล่าว่า ท่านเล่าว่าสมัยท่านยังหนุ่มเนี่ย เคยไปบิณฑบาตในเมืองที่อุบล ไป เดินไปได้สักพักก็เห็น ผู้หญิงคนหนึ่งกับลูกชายอายุสักห้าขวบยืนรอใส่บาตรอยู่ ท่านก็เดินไป ด้วยความสงบสำรวม แต่พอเดินไปใกล้ๆเนี่ย ลูกชายของผู้หญิงคนนั้นเนี่ย ก็โพล่งขึ้นมาเลยว่า มึงบ่แม่นพระดอกมึงบ่แม่นพระดอก มึงไม่ใช่พระมึงไม่ใช่พระหรอก นั่นฉุนเลยนะ โกรธขึ้นมาเลย แต่สักพักก็ได้สติ นะ แล้วก็ได้คิดขึ้นมาว่าเออ มัน จริงของมันนะเราไม่ใช่พระเพราะถ้าเราเป็นพระเราต้องไม่โกรธ พอได้คิดเช่นนี้เนี่ย ไอ้ความโกรธนี่หายวูบไปเลย แล้วท่านกลับมาเป็นปกติใหม่แล้วก็เดินไปรับบาตร ไม่มีอาการอะไร ตอนหลังท่านก็มาพูดถึงเด็กคนนี้ว่าเป็นอาจารย์ของท่านนะที่เรียกว่าฝึกสติแล้วก็ทำให้ท่านเห็น เห็นกิเลสของตัว ไอ้ตอนที่ท่านได้ยินเด็กพูดอย่างนั้นเนี่ยไอ้ตัวกูผู้เป็นพระมันก็ขึ้นมา กูเป็นพระนี่เด็กก็ต้อง หรือใครก็ตามก็ต้องปฏิบัติกับกูอย่างดีนะต้องพูดจาสุภาพเคารพ นี่มาพูดแบบนี้ ใช้ได้ที่ไหนตัวกูมันขึ้นมาเลยนะตัวกูผู้เป็นพระ อันนี้เรียกว่าลืมตัวแล้วนะ แต่ว่าสักพักสติก็มา ทันทีเลยโอ้ สมณสัญญามาว่าเออ เป็นพระต้องไม่โกรธ อันนี้ก็เป็นเป็นตัวกูอีกแบบนึงนะแต่เป็นตัวกูที่ ฝ่ายดีนะ ว่าเออเป็นพระเราก็ต้องสงบสำรวมสิเป็นพระเราก็ต้อง จิตใจมั่นคงไม่หวั่นไหว ไอ้ตัวกูผู้เป็นพระฝ่ายลบนี่มันก็ต้องการความเคารพความศรัทธาต้องการให้คนมาเชิดชูยกย่อง กราบไหว้ แต่ตัวกูผู้เป็นพระฝ่ายดีเนี่ย ก็จะเห็นว่าเป็นพระก็ต้องสงบสำรวมนะจิตใจมั่นคงมีสติไม่หวั่นไหว อันนี้ก็ คนธรรมดาก็ ต้องมี ตัวนี้อยู่นะปุถุชน เพียงแต่ว่าถ้ามีสติเนี่ย มันก็จะรู้จักใช้ตัวกูที่ดีเนี่ยให้มา ทำให้ความ พฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องเนี่ยหมดไป งั้นการมีสตินี่มันก็ จะช่วยทำให้เรารู้จักเลือกใช้ เลือกใช้ตัวกูนะที่ดีๆเนี่ยให้มาทดแทนไม่เปิดช่อง ให้ตัวกูที่ เป็นฝ่ายร้ายฝ่ายกิเลสเนี่ยมันเข้ามา ครอบงำ แต่ถ้ามีสติจริงๆเนี่ยตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็ไม่มีตัวกู เลยนะไม่ว่าจะตัวกูฝ่ายดีหรือฝ่ายไม่ดีก็ตาม อันนี้ถ้าเราถ้าเรา ถ้าเราหมั่นสังเกตดูใจของเรามันจะเห็นเลยว่าไอ้ ไอ้ที่เรา ทุกข์ มีความโกรธมีความโมโหเนี่ย มีความเศร้าเสียใจนี่เป็นเพราะว่า เผลอนะ ลืมตัวหรือว่าไม่มีสติ ก็ปล่อยให้ตัวกูนี่มันขึ้นมา หรือว่าเผลอปรุงแต่งตัวกูขึ้นมา และพอตัวกูขึ้นมาทีไรนี่มันทุกข์ทั้งนั้นนะ เพราะว่ามันจะมีกิเลส ที่จะอยากได้อย่างโน้นอย่างนี้นะ อยากให้คนเคารพอยากจะให้คนพูดดีๆ นะ ทั้งๆที่ ก็เป็นคนใกล้คน คนที่อยู่รอบตัวแต่ก็ยังเรียกร้องคาดคั้นจากเขา เช่นสามีก็อยากให้ภรรยาพูดเพราะๆทั้งที่ก็อยู่กันมานาน อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่เราต้องรู้เท่าทัน นะ ซึ่ง ตัวที่ทำให้เรารู้เท่าทันได้ก็คือสตินั่นเอง อันนี้นอกจากตัวกูแล้วมันก็มีของกูอีกนะ ที่ทำให้คนเราทุกข์นะ ไอ้ของกูนี่ก็เป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาเหมือนกัน มันเกิดขึ้นจากอวิชชาคือความหลง ความไม่รู้ แต่ว่า ในแต่ละขณะแต่ละขณะเนี่ยที่อวิชชามันทำงานได้ก็เพราะว่า ไอ้ความไม่มีสตินั่นแหละ พอเราไม่มีสติทีไรก็ไปยึดมั่นสิ่งต่างๆว่าเป็นของกู และลองสังเกตนะเมื่อใดก็ตามที่เราไปยึดมั่นว่า สิ่งใดเป็นของเรานะ เราจะไปเราจะกลายเป็นของสิ่งนั้นทันที ถ้าเราไปเผลอยึดมั่นว่าเงินเป็นของกู เงินเป็นของเรา เราก็กลายเป็นของเงินทันที เวลาถูกคนจี้เอาเงินเนี่ย ความหวงแหนเงินไม่ทำให้เราพร้อมที่จะตายเพื่อรักษาเงินเอาไว้ เรายอมตายเพื่อเงินในกระเป๋า อันนี้แสดงว่าเราเป็นของมันละไม่ใช่มันเป็นของเรา มีบางคน ไปผ่อนรถมา ผ่อนรถมา บอกว่าธุรกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่มีเงินผ่อนรถ นะ ก็เลยทำยังไงอ่ะ คือถ้าถ้ามองด้วยเหตุด้วยผลก็ต้องปล่อยให้รถมันหลุดไป แต่ว่าไม่ยอมไง ก็เลย ไปกู้เงินดอกเบี้ยแพงๆมา ไม่ได้มองคิดหน้าคิดหลังเลยว่า จะมีปัญญาจ่ายดอกเบี้ยราคาแพงหรือเปล่า ก็พอไปกู้เงินเข้ามาไม่มีเงินส่งดอก ทำไงอ่ะ คราวนี้ต้อง เอาบ้านไปจำนองนะเพื่อได้มีเงินมาผ่อนรถ สุดท้ายก็ นอกจากไม่มีเงินผ่อนรถแล้ว ไม่เพียงแต่รถเท่านั้นที่หลุดนะบ้านก็หลุดไปด้วย อาการหรือว่าสถานะก็แย่ลงตามลำดับ เพราะว่าหวงแหนในรถนะ รถเป็นของกูรถเป็นของกู ก็เลยกลายเป็นว่า เสียทั้งรถเสียทั้งบ้านในที่สุด อันนี้เพราะว่า พอไปยึดมาเป็นของกูแล้วเนี่ยนะ กูก็เป็นของมันทันทีเลย ก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะรักษามันเอาไว้ โดยที่ไม่คิดเลยว่าในสุดแล้วเรากูเองก็จะลำบาก มันก็เหมือนกับคนที่ หวงแหนหีบสมบัตินะหีบสมบัติอยู่ในเรือบังเอิญหีบสมบัตินี่มันพลัดตกจากเรือไป ด้วยความหวงแหนว่าหีบสมบัติเป็นของกู นะก็เลย กอดหีบสมบัตินั้นเอาไว้ หีบสมบัตินี่มันหนักเนี่ยนะมันก็ลงดิ่งลงสู่ทะเลก็ยังกอดเอาไว้อยู่ มันเป็นของกูมันเป็นของกู จะไม่ยอมเสียมันไป สุดท้ายเป็นไง เสียทั้งทรัพย์เสียทั้งชีวิตนะ เพราะกอดมันเอาไว้ไง ไอ้ความคิดว่ามันเป็นของกูนะ กูก็เลยเป็นของมันไปเลย ยอมตายเพื่อมันได้ นะเป็นอย่างนี้เยอะมากเลยนะ ไอ้ทรัพย์สมบัติไม่ว่าจะเป็นบ้านไม่ว่าจะเป็นรถนะ ยึดมั่นถือมั่นแล้วพอมันจะเสียไปไม่ยอม ไม่ยอมสละ ก็เลย เสียทั้งรถเสียทั้งคนเสียทั้งทรัพย์เสียทั้งชีวิต น้ำท่วมปีที่แล้วนี่ก็หลายคนก็เป็นแบบนี้นะ คือแทนที่จะสละบ้านสละทรัพย์สมบัติก็ยังกอดมันเอาไว้ ก็เลยตายไปด้วยเลย หรือไม่ก็ ถึงแม้ไม่ตายเพราะน้ำแต่ว่าก็ตายด้วยน้ำมือตัวเองเพราะผิดหวังมากเสียใจ กลุ้มใจที่เสียทรัพย์เสียบ้านหรือฆ่าตัวตาย นี่แสดงว่าเราเป็นของมันไปแล้วไม่ใช่มันเป็นของเรา เพราะถ้ามันเป็นของเราเราก็ ใช้มันให้ อำนวยความสุขแก่เราได้ แต่นี่คนเราทุกข์เพราะมันเยอะมากเพราะว่าความ เสียดายความที่จะหวงแหนมันเอาไว้ มันไม่ใช่เฉพาะทรัพย์อย่างเดียวนะคนก็เหมือนกัน แฟนของ กูผัวของกูเมียของกูลูกของกูนะ แม่คิดว่าลูกเป็นของแม่แต่จริงอ่ะแม่เป็นของลูกนะ พอลูกไม่คุยกับแม่ ลูกโกรธแม่ พอแม่จำจี้จำชัยมากแม่กลุ้มใจ เสียใจ ยื่นคำขาดว่าลูกต้องพูดกับแม่ถ้าลูกไม่พูดกับแม่ แม่โดดตึกนะไอ้ลูกมันก็ใจเด็ดมันไม่พูดกับแม่ มันถือทิฏฐิมานะมาก แม่ว่ากูแม่ว่ากูกูไม่พูดกับแม่ แม่ทำไงแม่เสียใจมากนะกลุ้มใจ โดดตึกต่อหน้าเลยต่อหน้าลูกเลยให้ลูกเห็น ตาย เพราะไปยึดมาว่าลูกเป็นของฉันลูกเป็นของฉัน ลูกต้องพูดดีกับฉันลูกต้องเคารพฉันพอลูกไม่เคารพลูกไม่พูดกับแม่ แม่ ทำร้ายตัวเองเลย เพราะตอนนั้นแม่เป็นของลูกไปแล้วอยู่ใต้อำนาจของลูก ลูกมันไม่พูดกับแม่แม่ก็ทุกข์อันนี้เรียกว่าลูกเป็นของแม่แม่นี่เรียกว่าแม่เป็นของลูกไปแล้ว คืออยู่ในอำนาจของลูกไปแล้ว นี่เราต้องต้องระมัดระวังนะไอ้การที่เรา ไม่มีสติเนี่ยมัน ทำให้เราลืมตัวมันไม่ใช่ลืมตัว ตอนที่โกรธลูกหรือว่าน้อยใจลูกจนกระทั่งโดดตึกตายนะมันลืมตัวตั้งแต่ปล่อยให้ความ เป็นตัวกูขึ้นมาแล้วนะ กูเป็นแม่กูเป็นแม่ ลูกทำอย่างนี้กับกูได้ยังไง เห็นคำว่าคำว่าลืมตัวมันจึงมีความหมายที่ หลายระดับมากนะ แล้วเราก็ต้องรู้ให้ทันนะ ในขณะที่ยังมีตัวกูอยู่ก็ยังใช้ตัวกูให้เป็นนะ มันก็จะช่วยให้ ไม่ ไม่ไปถูกครอบงำด้วยตัวกูฝ่ายที่เป็นตัวร้ายได้ อย่างที่หลวงพ่อพุธเนี่ยท่านใช้คำว่าเออเราเป็นพระ เราเป็นพระเราต้องไม่โกรธนะถ้าเราโกรธแสดงว่าเราไม่ใช่พระอันนี้เรียกว่า เป็นการใช้ตัวกูฝ่ายดีขึ้นมานะเพื่อที่ทำให้ ไม่ไปโกรธไม่ไปโกรธเด็ก ก็ขอบคุณเด็กด้วยซ้ำ เวลาเราเจอเวลาเราได้ได้ยินเสียงหรือว่า มีคนมาเตือนเราเนี่ยก็ลองสังเกตดูนะ แล้วพยายามตั้งสติให้ได้อย่าให้ตัวกูมันโผล่ขึ้นมา เพราะถ้าตัวกูโผล่ขึ้นมาก็จะทุกข์เพราะคำคำท้วงติงหรือคำวิจารณ์ โกรธเพราะในใจมันจะนึกว่าเขาว่ากูเขาว่ากู มันมีตัวกูออกมารับคำด่าเต็มที่เลย ตัวกูออกมารับคำด่าเต็มที่แล้วก็เลยทุกข์แล้วก็เลยโกรธ แต่ถ้ามีสติแล้วก็มีปัญญาด้วยเนี่ย ก็จะไม่เปิดให้ตัวกูโผล่ขึ้นมา แทนที่จะรู้สึกว่าเขาว่ากูเขาว่ากู ก็จะมาดูว่าเออที่เขาพูดมามันจริงไหมที่เขาพูดมาถูกไหม นะ อย่างที่หลวงพ่อพุธนี่ท่าน พอมีสติเนี่ยเกิดโยนิโสมนสิการขึ้นมา ท่านก็เออเด็กพูดถูกฮะ เด็กพูดถูก ไอ้ตอนที่คิดว่าเด็กพูดถูกนี่เพราะว่าอะไรเพราะว่าใช้ปัญญาแล้วเพราะใช้สติแล้ว คือ พิจารณาว่าเออเขาพูดจริงไหมเขาพูดถูกไหม มันไม่มีตัวกูนะตอนนั้นนะ แต่ถ้าไม่มีสตินะไม่มีปัญญานะ มันจะผุดขึ้นมาเลยมันว่ากูมันว่ากู นะ กูไม่ดีตรงไหน นะแล้วมึงล่ะมึง ทำดีแค่ไหน ตอนนี้ก็เริ่มเลยนะก็ทะเลาะกันเลยนะถ้า ถ้าไม่ ถ้าลืมตัวไม่ไม่รู้ทันปล่อยให้ พูดออกมา ปล่อยให้ระเบิดออกมานี่มันก็ทะเลาะกันเลย แล้วในครอบครัวก็ตามในที่ทำงานก็ตามก็เป็นเพราะเหตุนี้แหละ นะ เราทนฟังคำวิจารณ์ไม่ได้ทนฟังคำพูดไม่ได้เพราะว่ามันมีตัวกู ยึดอยู่อย่างเหนียวแน่น บางทีเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเพียงแต่เขาคิดไม่เหมือนเราเขา พูดไม่เหมือนเราเขามีความเห็นไม่เหมือนเรา เราก็ทนไม่ได้ เพราะว่า ไอ้ความยึดมั่นถือมั่นในความคิดของกูว่าถูก พออีกฝ่ายหนึ่งคิดไม่เหมือนเราก็จะโกรธนะ ดูถูกเขาว่าเขาเป็น คนโง่นะ หรือว่าเป็นพวกงี่เง่า พอดูถูกเขาแล้วมันก็อดไม่ได้ที่จะ พูด หรือทำในสิ่งที่ทำให้เขาเกิดความไม่พอใจขึ้น อันนี้เราเป็นเพราะทิฏฐินะ วันก่อนก็ได้พูดไปแล้วว่ากิเลสมันมีสามตัวก็คือ มานะตัณหาทิฏฐิ ซึ่ง ถ้าพูดง่ายๆคือว่า ตัวกูของกูแล้วก็นี่กูนะ ตัณหาคือของกูของกู ทิฏฐิคือตัวกู รวมทั้งความคิดของกูด้วยว่าถูก มานะคือนี่กูนะ นี่กูนะเว้ยนะ นี่กูเป็นพระนะเว้ยนี่กูเป็นพ่อนะเว้ยนี่กูเป็นแม่นะเว้ย นี่กูเป็นเจ้านายนะเว้ย มันก็จะ เกิดความ โกรธได้ง่ายหรือว่านี่กูวิทยากรระดับประเทศนะเว้ย มาพูดกูอย่างนี้ได้ไง นี่แหละไอ้ตัวกูมันก็แสดงออกมาในรูปของ มานะตัณหาทิฏฐิหรือตัณหามานะทิฏฐิ แล้วก็นำไปสู่พอมันโผล่ขึ้นมามันชูคอขึ้นมาแล้วคราวนี้ก็ เตรียมทุกข์ได้เลย แล้วทุกข์คนเดียวไม่พอนะทำให้คนอื่นทุกข์ด้วย ไม่ต้องรู้เท่าทันนะไอ้ตัว ตัวตัวกูที่มันโผล่มา ซึ่งที่จริงมันก็ไม่ได้มีอยู่จริงหรอกแต่ละเป็นเพราะใจมันปรุงแต่งขึ้นมาเองด้วยความหลง ด้วยความไม่รู้ด้วยความไม่มีสติแล้วมันก็โผล่มาในสามอาการ ตัณหามานะทิฏฐิ ตัวกูของกูนี่กูนะให้การเจริญสติเนี่ย เราต้อง ไปให้ลึกจนกระทั่งเห็นหรือเท่าทันไอ้ตัวกูนี้ ไม่ใช่เห็นเพียงแค่รู้ทันความคิดที่เกิดขึ้น ความคิดความเผลอความฟุ้งซ่านอ๋ออ๋อนึกรู้ทันว่าโอ้ใจนี่มันไปที่บ้านแล้ว อ๋อรู้ทันแล้วใจมันไปที่งานแล้วที่สำนักงานแล้ว อ๋อรู้ทัน สักพักอ๋อรู้แล้วรู้ทันใจที่มันคิดไป นะ ถึงลูกถึงพ่อแม่ อันนั้นยังตื้นอยู่นะ มันต้องไปให้ลึกจนกระทั่งเห็นเลยโอ้ย ไอ้ตัวกูของกูนี่โผล่มาแล้วโผล่มาแล้วนะ งั้นไอ้การที่รู้ทันนี่มันมีหลายระดับนะรู้ทันนี่มันมีหลายระดับก็ต้องใหม่ๆแล้วก็รู้ทันผิวๆก่อน เผลอไปคิดถึงบ้านเผลอไปคิดถึงลูก เผลอไปนึกถึงหนี้สินที่ยังไม่ได้จ่ายอ่า แต่พอรู้ทัน ฉลาดในการรู้ทันก็จะเห็นเลยโอ้ ไอ้ที่ ไปอะไร ไปนึกเสียดาย ไปนึกเป็นห่วง อันนี้รากฐานมาคือไอ้ตัวกูของกูนี่แหละ ไปเผลอปรุง ตัวกูขึ้นมาแล้วมันก็เลยมีของกู แล้วก็เลยมีหนี้กูนะตามมา ลอง มองให้เห็นแบบนี้นะมันจะช่วยทำให้ ลดกิเลสได้ อย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่เกิดความสงบนะแต่ว่ามันช่วยทำให้เห็น ไอ้ตัวกิเลสที่มัน คอยชักใยอยู่เบื้องหลังและและคอยสุมไฟ ใส่ความทุกข์ให้แก่เรา แต่ก่อนไปนึกว่าคนอื่นทำให้เราทุกข์ที่แท้ไอ้ ไอ้ตัวกูนี่เองนะที่เผลอปรุงแต่งขึ้นมาทำให้เราทุกข์ สมุทัยมันไม่ได้อยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่ที่เจ้านายไม่ได้อยู่ที่ สามีไม่ได้อยู่ที่ ลูกไม่ได้อยู่ที่ ลูกน้องนะ ไม่ได้อยู่ที่ดินฟ้าอากาศไม่ได้อยู่ที่นักการเมือง แต่อยู่ที่ใจเรานะที่เผลอปรุงตัวกูของกูขึ้นมา ทำให้กิเลสมันชูคอ แล้วก็ ครอบงำเล่นงาน สร้างความทุกข์ให้แก่เรา ถ้าเห็นตรงนี้ได้เนี่ยมันก็ช่วยทำให้ เราปล่อยวางได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้ใจนี่กลับมาเป็นปกติได้ มาพบสันติสุขภายใน ถึงแม้ว่าข้างนอกยังไม่เปลี่ยนนิสัยคนข้างนอกยังไม่เปลี่ยนเจ้านายก็ยังคนเดิมลูกน้องยังคนเดิม ภรรยาสามีก็ยัง ยังพูดยังท้วงติงเหมือนเดิมแต่ใจเราไม่ทุกข์แล้ว อันนี้เพราะว่าจัดการที่สาเหตุภายในได้ซึ่งเป็นสาเหตุที่แท้เอาละก็เช้านี้พูดกันเท่านี้